สวัสดีครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Isuzu ไฟข้าวหลามตัดนะครับ คันนี้ทำอะไรไปบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รถที่ทำเข้าไปนะครับ ก็จะมีท่อแทนนะครับ แล้วก็ยังเป็นเทอร์โบเดิมนะครับ หัวฉีดเดิมนะครับคลัตช์เดิมนะครับ ลูกค้ามา remap นะครับ แล้วก็จัดการล้างID นะครับ ฝั่ง EGR นะครับ รถเป็นสไตล์ยกสูงนะครับ 4 ประตูนะครับ นี่ครับ ลูกค้าได้เข้ามาก่อนปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า ความแรงและความเร็วมันเป็นยังไง นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จัดทรงนะครับ ใส่แม็กเป็นยกสูงนะครับ แล้วก็เดินท่อออกท้ายนะครับ มาฟังเสียงท่อกันครับ นี่ครับภายในรถครับก็ เรารีอะไรให้บ้างนั้นนะครับ มีด้านล่างมียกหัวฉีดนะครับปลดล็อก torque ปลดล็อกคันเร่งนะครับ แล้วก็ปลดล็อกความเร็วให้หมดเลยนะครับนี่ลูกค้าก็แต่งพอสมควรนะครับ แต่งมาพอสมควรนะครับ มีวัด boost auto นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับโอ้โหเต็มลำเลยนะครับนี่ครับโอ้โหปีใหม่นี้สงสัยจะสนุกน่าดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ รอบที่ทางร้านตั้งตัดไว้ให้นะครับ อยู่ประมาณ 4,000 กว่านะครับ เป็นตัว remap stand ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ 4,500 รอบนะครับรัวลั่นๆนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับความแรงแบบ remap stand นะครับนี่ครับรถเดิมๆ standard นะครับยกสูงนะครับ สภาพมีตามนี้นะครับ หัวฉีดเดิมนะครับ มีเทอร์โบเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเทอร์โบนะครับ แล้วก็มีท่อแทนนะครับ สเต็ปใช้งานขับเล่นครับ แบบจบเลยครับ 4,500 บาทนะครับ